คนมาพบกันอีกแล้วกับช่องแพงตา ชาแนล คือเก่ามื้อนี้กำลังสิอ่าเดินทางไปเฮือนอาจารย์คำสว่าง สิงห์วรเดชเพราะว่าอันเมื่อกี้นี้เพิ่นโทรมาว่าให้มาอัดเพลงเนาะอัดสด อ่าเฮาไปกันเลยบ้านกับเฮือนกับใกล้ๆกันนึงดอกสิย่างไปจังได๋ก็ฮอดตอนนี้เฮากำลังเดินทางมาฮอดเฮือนอาจารย์คำสว่าง สิงห์วรเดชแล้วเนาะอันนี้เพิ่นกำลังอันเตรียมอุปกรณ์แบบสิอัดหั้นนะสวัสดีอาจารย์
สวัสดี
มาฮอดแตะดนละบ่
หาก็มาฮอดนี่เออ้
โอ มามาอัดเพลงบ่
แม่นแหละ มาเฮ็ดบันทึกการแสดงสด
โดย โดย มีไผแน่มามื้อนี้นะ
มีโอเลี้ยงแก้วพระจันทร์มีจันซอยมณีคำสว่าง
โดยโดยเพิ่นอยู่พุ่นบ่
เออ และเออเออแม่นแหละ
โอ้
เพิ่นอยู่พุ่นล่ะ
โดยโดยไป
เออ
สวัสดีอาจารย์
ทักทายสบายดีเพิ่นอันนี้อาจารย์โอเลี้ยงแก้วพระจันทร์
นั่นแหละ
มาฮอดแต่เฮิงแล้วบ่
ฮอดประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงพุ่นละมา
โอ้คือมาไว <laughs>
<laughs> มาไวจังไดมึงมาก่อนเจ้า
อันอัดแล้วบ่เพลงนะ
อันแล้วเสียงแหบๆดอก
โอ้แหบ
ใจมันมักใจมันลอย
แหบแหบกระมวลคือเก่า
อืม
อันนี้แดนเซอร์หรือว่านักฟ้อนเนาะ
เกิดกัน อืม
อันนี้
แล้วก็มันนั่งลองคือกันนะแล้วเอาลองอยู่นะ
อาจารย์สอนมานี่พระเอกเด้อนี่เด้อจื้ออยู่บ่พระเอก
เออสวัสดีเจ้า
พระเอก
เอ้ยขี้ไล่ไล่ขี้ไล่ไล่ฝากได้เด้อแต่ฝังเด้คันฝังมันสิโกนขึ้นยาก เขาฝากได้ฝากตัวเนี่ย
กระท้อนที่
อ่ะสอนเราว่าอ่า
ภาพบรรยากาศเบื้องหลังการ
ถ่ายทำว่ะ
อันถ่ายถ่ายทำหรือว่าอันอัดคลิป
นำทีมโดย
อัดสดอาจารย์โป้ธงปาง
ละขอขอบใจแฟนแฟนที่เคยได้
อาจารย์
เป็นแห่งเสียแห่งใจ
โอเลี้ยงแก้วพระจันทร์
บ่เคยได้ทิ่มปล่อยและหนีจากความเหงาหอยพวงมาลัยหวดหอยขึ้นมาคล้องใส่คอและดีใจหลายกระดอจนว่าสั่นอยู่ทางใจความโศกตมงมงายเสื่อมสลายบ่มาไกล
บรรยากาศเนาะกำลังเริ่มรำ
จวดจวด
คือเป็นแวบๆแวบๆ
อันนี้เบื้องหลังการอัดเพลงเนาะของอาจารย์โอเลี้ยงแก้วพระจันทร์อัดสดเด้อทุกคนถ้าติดตามกันได้ทางช่อง YouTube
ขอบใจพี่น้องแฟนๆทุกถิ่นทั่วแดนที่มาให้แห่งใจสำนึกก็เหลือหลังฟังในสำนึกก็เหลือหลังฟังในบ่มีสิ่งใดจะฝากให้แฟนๆขอฝากเสียงลำเสียงเพลงจากโอเลี้ยงนี้เองที่ปลาปลื้มในในฝากไว้เพื่อตอบแทนบุญคุณเมตตาการุณออกมาสุดใหม่ ของขวัญก็คือพวงมาลัยที่อบอุ่นใจก็จะบ่ลืมพระคุณ หัวใจอุ่นบางเบากระเซ้าพานแฟนเพิ่นเสียหน้าหานหน้าแน่นหน้าสะอ่อนใจอ่อนอ่อนปัดแฟนปอนปัดใจทั้งจดหมายขอฟังต่อลำไปเรื่อย
เจ้าเป้งแห้งๆเลยล่ะ ทางแห้งๆโลดเสียง
เดือนเมษาลวงเขากินหอดผู้บ่าวเด้สาวน้องไห้ ครั้งหนึ่งอายเคยได้ไปเยี่ยมสาวผู้ไทยว่างามเอาเหลือคำเว้าของอายสังวานย่องยอเสกสรรน้องจนลงเสืออยู่ไกลใจคิดทุกเมื่อมีหลายเถื่อลงละเมอถึงสาย เสียงผู้ไทยอินอ้อยอายลืมจอยหอดบ่มาเยี่ยมเยือนว่าอยากเป็นเคยคู่สู่เฮือนอายก็เบื่อนแกล้งลงลืมเลย ยามผูกหมอผูกแป้งข้าวยามแลงเคยห่วมสาวผู้ไทย บอกเคยลืมคำอายสั่งไว้ฟ้าดีปีใหม่ให้คำมั่นสัญญา น้องยังคงคอยท่าเดือนหกมาฝนฟ้าลินลัง คอยไอมาห่วมสร้างผู้เคียงนางกาไทยไทยนา เว้าด้วยความจริงจังสาวน้องให้น้องจือคำว่า แม่นผู้เดอสิมา เสละน้องเสียนเห็นป่าลอยลอง หมู่ป่าไข่อ่องสัญลักษณ์หัวลำน้ำใส
บ้านแขกหน่อย
แกงตาน้ำเล่นส่งเสียงอ้อยอิง
ต้องเอาไม้แมทแขกมาแล้วเจ้า
ไอ เมื่อยามแสงอาทิตย์ต้อง ใส หลังจากที่อัด
หนาว
อันอัดเพลงแล้วก็กินข้าวสามัคคี
ไอ้
เลือดแป้งเป็ด
ถ่ายคลิปรถแพง
เลือดแป้งเป็ดโอ้โห
กินข้าวเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เข่าบ้านเบิด
ขึ้นมา
โอ้ยเจะหน่อย
เจ้าหน่อยคุกท้อเถ่า กินเลยได้
บังเงาเจ้าของ
น้อย มาเด้อไม่ได้เฮ้อได้เราจะเดินไปยานะ
บัตรบัตรเลขแล้วเนาะบัตรเลขแหละฟ้าก็เลยมาเตะ
มีได้อาจารย์เลย คันมีเอาเบอร์ตัวนี้มาเจอ
โอ้ยจันบุญยังก็แหงวาน
เฮาตีเบิดห้าร้อยเจ็บมา
จออีได้
เมื่อห้าร้อยบาทมาดิ
แม่น
ซื้อ
มักเลขหอย
อย่าแล้ว
อยู่ทู่อยู่
ถ้าคอยซื้อก็
มันบ่ถือ
ถ้ำกลาง
ถือ
ซื้อก็บ่ถือหรอกวะ
กลางดงใหญ่ชัดใหญ่
ศูนย์หกคอยว่า
มามัน
เข่าคัน
สิซื้อมัน ศูนย์หกสี่หกแปดหก
ซอยก็บ่ซอย
แน่มันออก
กินเข่าลงมานะแม่
เอาคอยซื้อเลขโทรศัพท์คอยดิ
อ๋อ
เข่ากินเข่าเที่ยวกินเข่าเข่าบ่มี
เขาคอยเลือกศูนย์หกมันนี่
ไปทางน้องนุ่งผู้เฒ่า
กินเข่ากินเข่าเที่ยวเที่ยว
หนาวเด้
อย่ายับมาทางน้องนุ่ง
ถ้ามันลากก็เห็นทิ้ง
อ่ะ
อีหยังอีก
ถ่ายเอาเฮาได้นะให้ตาน่ะ
เออ
เอ้า
เก็บข้อมูล
กินข้าวสามัคคี
ว่า
ไปเลยไปหัวเฮาน่ะติ
อืม
เออหัวตัวคิวเป็นตัวหัวกระโดด
เขาว่าคือกระเทยเขาหยัง
เออคนเป็นหมื่นเนี่ยตอนนี้
อ่ะลงมือลงมือลงมือ
แต่ว่าเธอ
หิวแล้วมาเด้อทุกคนเด้อกินนำกันเด้อ
<laughs>